ยินดีด้วยนะครับกับครอบครัวใหม่ Welcome for the the new family นะครับวันนี้ผมอยากมีพระวจนะตอนหนึ่งขึ้นมาตอนที่จะต้องมีการได้มาเกล่าวในวันแต่งงานวันนี้นะครับ Today there's a one s c r i p t u r e that come in my mind for this wedding พระคัมภีร์ในตอนหนึ่งบอกไว้ว่าสองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือนอกจากสองคนจะได้ตกลงกันไว้ก่อน Will the two people will walk in the same way if they're not Uh, to make the decisions to live together. decisions make live พระคัมภีร์ได้บอกว่าสองคนจะไปด้วยกันได้ก็ต่อเมื่อตกลงกันไว้ก่อน In the scriptures a y that it, uh, when you both of you the, the new family have when you go in the same way you have to make the decisions that you will gonna live together. ครอบครัวจำนวนมากนะครับในโลกนี้ไปด้วยกันไม่ไม่ไหวเพราะว่าไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อน Uh, There's many families in this world that are perished because they didn't make the decision in the same way. ไม,ไม่ได้ตกลงกันไวอะเหมือนกับมี agreement น uh, agree other นะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าถ้าเราจะเดินไปได้วยกันจำเป็นจะต้องตกลงกันไว้ก่อนและเมื <S s ่อสักครู่ตอนที่มีการทำสัญญาด้วยกันมิสเตอร์แฟรงค์กับพี่อุก็ได้ทำสัญญากันไว้ And uh, at the moment, both you are making moment the both the promise of you And that is show for your agreement. สัญญาต่อหน้าพระเจ้าและสัญญาต่อหน้าแขกทุกคนจริงๆทั้งคู่ที่สัญญาว่าจะผูกพันกันตลอดชีวิต a ั้ i f e จะไม่มีคนอื่นในครอบครัวไม่มีมือที่สามจนถึงวันตาย won't who be anyone who will be will uh, make apart. both of you apart. นะครับสัญญาว่าภรรยาสัญญาว่าจะเชื่อฟังสามี uh, as wife promise that you going to obey your husband นะครับเคารพและให้เกียรติ respect and giving honor แล้วสามีก็สัญญาว่าจะรักดุจแก้วตาดวงใจ and for as the husband you promise that you going to love and uh, cherish your wife as the apple of the eyes คนที่เราจะเป็นจะต้องเชื่อถือที่สุดเมื่อให้คำสัญญาคือตัวเราเอง The that to the the, uh, the person that have keep the promise yourself when person we keep promise yourself <c> speak promise you is เราอาจจะได้รับคำสัญญาที่ไม่จริงจากคนจำนวนมากมายไม่ว่าจะเป็นสัญญาบางอย่างที่ให้ไว้แน่นอนคนหลายคนเชื่อถือไม่ได้ There's many time that people give you the promise give you the word but you cannot trust with that words คำพูดเขาเป็นเหมือนพัดลมเท่านั้นที่พัดออกมาไม่มีไม่มีความหมายไม่มีความสำคัญอะไร Their words is like the winds that are coming from the fan that there's uh, no importance cannot trust in their words แต่คนที่เราควรจะให้เกียรติมากที่สุดก็คือตัวเราเอง But the person that you have to give honor is yourself เมื่อเช้านะครับผมได้ถามลูกผมบอกว่าผมผมเล่นเกมเกมหนึ่งกับเขาเป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับผมก็ถามเขาว่าบางคนจะเคยเล่นถามเขาว่าถ้ามีช็อกโกแลตกับวานิลลาจะเลือกอะไร uh, This morning I played a game with my sons it's is like vanilla? that about chocolate a game that, uh, about, you like, uh, prefer uh, uh, you do or เขาก็ตอบบอกว่าเขาต้องการวานิลา and my son s o n answer that I want vanilla เขาผมก็ถามว่าเพราะอะไร and I asked him why why you choose เขาก็บอกว่าเพราะว่าเขาชอบกิน and he said that oh because I like it ผมก็ถามเขาอีกว่าแล้วเขาจะเลือกช็อกโกแลตหรือวานิลา and I continue ask him that uh, you ผมเคยอยู่ในเกมนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งคนก็ให้เหตุผลว่าเลือกช็อกโกแลตเพราะอะไรเลือกวานิลาเพราะอะไรสุดท้ายคำถามนี้ก็จบลงโดยการที่ลูกผมบอกว่าผมเลือกวานิลาเพราะผมเลือกวานิลา but this question end when my son answered that oh I choose uh, vanilla flavor because I choose พี่น้องอาจจะตลกแต่ผมจะบอกให้หลายคนเลือกวานิลาเพราะชอบแล้ววันหนึ่งเมื่อไม่ชอบท่านก็เลิก There's many people will uh it's it, s, it s may look like heartless but actually you have to, the reason why you choose the vanilla flavor เมื่อเหตุผลมันหมดไปคุณก็เลิกชอบ When the times come and there's no reason for why you choose the vanilla flavor เหมือนไม่ต่างกับการเลือกคู่ครอง you ทำไม <lover. S 1> คุณเลือกผู้หญิงคนนี้ Why you this woman? เพราะเขาสวย she s <S แล้ววันหนึ่งเขาจะเหี่ยว But เขาจะไม่สวย she และเหตุผลในการเลือกของท่านก็จะเปลี่ยนไปเพราะเขาไม่สวยแล้วและเขาและท่านก็เลิกที่จะเลือกวานิลาและท่านเลือกด้วยเหตุผลเพราะท่านเลือกด้วยเหตุผลทำไมท่านเลือกผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเขาทำอาหารเก่ง why you choose this woman because she is good at cooking ถ้าวันหนึ่งเธอคนนี้ไม่ทำอาหาร

is best there's the me, for favor for ชีวิตท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าทำอะไรก็เพราะว่าท่านมีเหตุผลท่านเลือกบางสิ่งเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านอยากให้ท่านทำ that. แต่ท่านไม่เคยเลือกเพราะผมเลือกที่จะท e ไม,ไม่ไม่ได้เลือกเพราะเลือกที่จะทำ you you วันนี้เช่นเดียวกันทั้งคู่ผมอยากให้มิสเตอร์แฟรงค์วอลเลอร์เลือก mm. คุณอุเพราะเลือกคุณอุ and now for this new couple for Mr Frank Waller you choose Miss อ uh, ุ because of she s being o, your wife ah uh, no no uh, choose because I'm choose คือฉันเลือกเพราะฉันเลือก Okay I'm choose because I'm choosing her yes ไม่ใช่เพราะว่าเหตุผลอื่นอ Not the reasons ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป Even time has passing หรือว่าสิ่งดีที่เคยมีอาจจะหายไป Or even the good times or good things has gone เราก็จะไม่เปลี่ยนใจเพราะฉันเลือกเพราะฉันเลือก There's will no change because I choose her because I choose เช่นเดียวกันกับความรักของพระเจ้านะครับในไหนท่านมางานคริสเตียนแล้ว Like the same, the same way to t h way อย่างไรท่านก็ต้องนั่งอีกประมาณสักสิบกว่านาทีนะฮะ Just like you today. like come here ผมอยากบอกว่าพระเจ้าองค์นี้รักท่านเพราะว่ารักท่าน I this want that because to tell you that this God loves you loves. He เฉลยธ้ามบัญญัติบทที่เจ็ดเขาที่เจ็ดไม่ต้องเปิดนะครับที่พระเยาววาทรงรักและเลือกท่านทั้งหลายนั้นไม่ใช่เพราะท่านมีจำนวนมากกว่าประชาชาติอื่นด้วยว่าในบรรดาประชาชาติทั้งหลายท่านจำนวนน้อยที่สุด Because Uh, God has c h o ้าท you because God าะ r ระ e ไม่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 ใช่เพราะว่าท่านมีจำนวนมากพี่ใช่พรา่านมีมาอิมราบว่าทำไมพระเพรูรว่ท่านมอิสต์ไม่มนนมมะะ่เราะท่านเีมือนม่ใช่พรว่าทานีจนวนมากอม่ใช่พราอว่าท่มีจำากอนสตมเราะว่าูมีลากเราะว่ามากเพราะว่าท่ก e a เราเรามไม่ได้เราไม่ได้รักเพราะว่าเขาดี We love our children because not because of they good. ตลอดปีแรกออกมาไม่ทําอะไรยกเว้นอึนกระชี <laughs> Yeah, when they first born, they do nothing without u s แล้วก็ร้องไห้บวยวาย Or crying. แต่ว่าเรารักเขาเพราะเรารักเขา But we love them because we love them. เรารักเขาเพราะเราเลือกจะเป็นพ่อเขา We love them because we choose to be their fathers. เรารักเขาเพราะเราเลือกจะเป็นแม่เขา We we love them because choose be their to mom. เหมือนพระเจ้านะครับทรงรักท่านเพราะพระเจ้าเลือกจะรักท่าน Just like Jesus that He chose to love you because ไม่ขึ้นกับท่านสวย Not depends on how beauty you are ไม่ขึ้นกับท่านดี Or how good you are แต่พระเจ้ารักเพราะพระเจ้ารักท่าน God you และพระเจ้าองค์นี้นะครับลงมาเกิดบนโลกเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูและมาเสียชีวิตบนไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปผิดของท่านสียชีวิตบนไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปผิดของท่านวันหนึ่งทุกคนในที่นี่จะตายอีก l l die. อ500ปีตายหมดแน่นอนท่านจะต้องเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าชีวิตหลังความตาย the one thing that you have to meet is, uh, the afterlife have uh, one you is และในศาสนาทั่วโลกไม่มีคำสัญญาอะไรเลยที่มั่นคงและชัดเจนเท่ากับควาสัญญาพระเยซูว่าถ้าท่านเชื่อในเราท่านจะมีชีวิตนิรันดร์อยู่บนสวรรค์ There's many religions u uh, have h the reasonable for the afterlife but God has promised us that after we died there's a h e t e r n a l life ท่านสามารถต้อนรับพระเยซูได้นะครับโดยการอธิษฐานส่วนตัว You can welcome God by praying นะครับแน่นอนวันนี้เป็นอีกหนึ่งคำเชิญ Uh, there's inviting uh, one นะครับที่พระเยซูเชิญท่านมารู้จักพระองค์ that invited to has invite him Jesus you know หลายคนพระเจ้าเชิญมาแล้วประมาณ10รอบ there's someone มันตั้งแต่ท่านเป็นเด็ก invite you to know him ten uh, times since you was young นะครับไม่มีไม่มีต้องเสียเงินไม่มีความจำเป็นจะต้องจ่ายราคาอะไรยกเว้นความจริงใจที่ท่านมี There's uh, no things in, in your pockets wallets just expanding your or u no in o y นะครับอยากให้คู่แต่งงานทั้งคู่นะครับจำไว้ว่าท่านเลือกเพราะว่าท่านเลือกเขา and I want to remind to the new couple that you choose him or her because you choose him ครับ <her. S 1> พระเจ้าผ่ยนครับ God bless you ค่ะกลับขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรคอมเอกกวินอาคารัฐิติมากๆนะคะที่ได้ให้โอวาทแก่คู่